Bangkok Gossip กระซิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราหยุดซ้อมคิวบู๊กันก่อนนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะเป้ค่ะ
แก๊ปค่ะ
และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะคะยังอยู่กันที่งานเปิดตัวละครเลือดเจ้าพระยาค่ะ
พี่เป้ค่ะอยากรู้ค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาใช้ stand-in กันหรือเปล่า
อยากรู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าจะดูเด็ดเผ็ดมันเหลือเกินและที่สำคัญค่ะ แต่ละคนเขาเจ็บจริงกันหรือเปล่าและ
อยากรู้มากเลยค่ะพี่เป้ค่ะให้ก๊อฟแก๊ปรอตรงนี้หรือให้ไปด้วยค่ะ
รออยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเป้าก่อนนะคะ
เริ่มด้วย 2 ผู้จัดละครสายโบและคุณแก้วบุญจีราและคุณกู๊ดเฉิดบุญกันเลยครับ
พี่คุณพี่แก้วค่ะ วันนี้นี่เรียกว่าเรามาเปิดลานเทกันเลยเหรอคะ
เป็นใจกลางเมืองก็แค่ลูกสองลูกพอ
ลูกสองลูกนี่คืออะไรคะ
ลูกเห็บลูกเห็บลูกเห็บ
ในเรื่องนี่เห็นบอกว่ามีความน่าสนใจเยอะมากเลย เรื่องของความบูเนี่ยบูแบบขุนระบงระเบิดอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นเลย
ถ่ายกันแบบเอาเป็นเอาตายมากทุกซีนนี่คือแบบตีหัวเข้าบ้านทุกซีนครับ
บูขนาดนี้เนี่ยซ้อมเองกับมือเลยไหมคะ
ใช่ค่ะเขาก็ชกจนน่วมเลยเอาไม่ใช่
ไปฝึกบู๊กันครับ แล้วก็พยายาม save น้องๆ น้องๆก็พยายามอยากจะเล่นเองกัน แต่ว่าบางคิวที่มันแบบผาดโผนเกินไป ก็จะแบบให้สตันท์แมนเล่นแทน
อยากให้ทุกคนร่วมดูร่วมผจญภัยกับเราไปถึงตอนสุดท้ายเลยค่ะ
รับรองว่ามันเสด็จทุกตอนแน่นอนครับ
เห็นสวยๆแบบนี้ถึงเวลาเตะจริงตบจริง
ใช่ ในเรื่องก็คือจริงทุกอย่างเล่นเองเกือบหมดค่ะ แต่ก็จะมีแบบพี่สตันคอยช่วยด้วยเพราะว่าร่างเราไม่ไหวจริง
ทีนี้คุณผู้ชมอยากรู้แล้วค่ะในเรื่องก็คือ
ในเรื่องก็คือแม่สีนวลนะคะ ในเรื่องก็คือทุกอย่างครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใส่หวานก็ใส่หวานเหมือนกัน แต่พอเวลาบู๊ก็คือเต็มที่กระโดดตัวลอย
คุณเคยบอกใช่ไหมว่า เด่นคุณนี่เขาขยายตัวได้
ได้ก็คือคิวหนึ่งมาอีกคิวหนึ่งเขาตัวแบบ ขึ้นมาทันที
เวลาเขาขยายใหญ่คุณยังไงคะ
กลัวว่าแบบเสื้อจะแตกกลัวว่าอยู่ข้างๆแล้วแบบเอ้ยพี่อย่างเงี้ยแล้วแบบหนูอ๋อจ้าจ้า
ฝากเด่นคุณและช่วยทักทายสาวโบเบาๆนะเดี๋ยวหุ่นเพียวบางอาจจะหักเอาพักสักครู่และช่วงหน้ายังมีอีก2นักแสดงรออยู่
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
ช่วงนี้เรามาเมาส์กับสาวน้ำฟ้าและก็หนุ่มเฟิร์สจากละครเลือดเจ้าพระยากันต่อเลย
เริ่มเลย
เรื่องนี้นี่เห็นบอกว่าบูกันสุดฤทธิ์ค่ะสำหรับตัวหนูเองเนี่ยบูด้วยไหมคะ
ของหนูก็บูนิดหน่อยค่ะ
รับบทเป็นใคร
น้ำฟ้ารับบทเป็นสาวเดือนค่ะ ด้วยความที่เราเป็นสาวหวานก็อาจจะโดนกระทำซะส่วนใหญ่ค่ะเราก็มีวิชามวยที่เราเรียนมาแล้วก็เลยต่อยเขา
วิชามวยได้ขนาดนี้เนี่ยคือตอนนี้เนี่ยพอที่จะแบบสำแดงฤทธิ์อะไรออกมาได้บ้างไหมคะ
ได้สิคะ สิคะ
ในกองเนี่ยมีใครแบบเป็นตัวจี๊ดหรือว่าตัวตึงเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ตัวตึงจริงๆก็ทุกคนเลยค่ะทุกคนจะมีความแสบค่ะยิ่งรุ่นลูกก็จะแบบอายุเท่าๆกันไปทำงานเหมือนไปเล่นกันมากกว่าพี่กู๊ดที่เป็นผู้กำกับแล้วก็พี่แก้วผู้จัดกุมขมับ
และอย่างของหนูเนี่ยโดนเพื่อนๆแซวว่าเราเนี่ยเป็นตัวตึงหรือตัวจี๊ดเรื่องไหนเป็นพิเศษ
โอ้ยหนูไม่มีหนูเป็นคนเรียบร้อยหนูไม่มีหนูเป็นคนเรียบร้อย
เฟิร์สค่ะถ้าพูดถึงเรื่องนี้ค่ะบู๊เต็มที่ไหม
เต็มที่แน่นอนครับบอกเลยว่าผมในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นเกียรติกล้าใช่ไหมครับผมเป็นเด็กที่ข้างนอกเนี่ยอาจจะดูไม่ดีแต่ข้างในแล้วเนี่ยจิตใจดีมากครับ
บู๊จริงเจ็บจริงไหม
เจ็บจริงครับโดนต่อยจริงโดนต่อยจริงคือตอนแรกอะตอนซ้อมอะไม่เคยผิดคิวนะแต่พอเวลาจริงอะปัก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 มีเลือดซิบๆบ้างผมอะไม่มี stand-in เลยในเรื่องเราจะไม่ใช่แบบเป็นมวยที่ไม่ใช่มวยอะยังไงก็ได้อะมันก็เลยต้องใช้ความแบบดูกากๆแบบเรานี่แหละ
ไปสนุกกันยังไงไปบู๊กันยังไงต้องติดตาม
ติดตามชมกันนะครับผมเลือดเจ้าพระยาครับ
Bangkok Gossip กระซิบ